สวัสดีครับผมธีรชาติจินดารัตน์
ผมสรายุทธตั้งศิริการครับ
เราสองคนจากบริษัท GOODTEMP นะครับวันนี้เราจะมาพูดเรื่องของตู้ห้องเย็นสำหรับการขนส่งเชิงพาณิชย์นะครับ รถห้องเย็น GOODTEMP ที่วิ่งกันในท้องตลาดสังเกตว่าเราจะเป็นผู้นำในเรื่องของรถดัดแปลง มากที่สุดในประเทศไทย แบบครบวงจรเพราะว่าเรามีโรงงานอุตสาหกรรมในการผลิตตู้และผลิตเครื่องทำความเย็นเองนะครับทำให้เราสามารถออกแบบรถห้องเย็นและเครื่องทำความเย็นได้แบบครบวงจรในคอนเซปต์ที่ว่า Continuous Development
นะครับและวันนี้เราทั้งสองคนจะนำเสนอรถบรรทุกห้องเย็น GOODTEMP นะครับเป็นรุ่นพิเศษ ซึ่งรุ่นนี้ทางบริษัทเราเรียกว่า High Performance for Transportation นะครับซึ่งเป็นรถบรรทุกห้องเย็นประสิทธิภาพสูงสำหรับการขนส่ง แล้วก็จะเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราสองคนจะพาไปชมกันนะครับรถห้องเย็นคันนี้นะครับเป็นรถห้องเย็นที่ผลิตและติดตั้งด้วยทีมงานคุณภาพของ GOODTEMP นะครับซึ่งขนาดตู้เนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับช่วงต่อของคัสซีอยู่ที่ 7.6 เมตร เป็นรถบรรทุก 6 ล้อ Isuzu รุ่น FTR 240 แรงม้า ตู้บรรทุกสินค้าห้องเย็น GOODTEMP ผนังด้านนอกซ้ายและด้านขวาพ่นสีขาวผลิตจากแผ่นอลูมิเนียมแผ่นเรียบ ซึ่งทางบริษัทเป็นผู้นำเข้าหลอมและรีดแผ่นอลูมิเนียมเอง ภายใต้โรงงานฟอร์มูล่าอุตสาหกรรม ซึ่งสามารถผลิตได้ตามมาตรฐานอุตสาหกรรม ISO 9001 เวอร์ชัน 2015 สร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพให้ลูกค้าได้ 100% บานประตูท้ายพร้อมชุดอุปกรณ์ประตูนะครับผลิตจากแผ่นสแตนเลสสตีล รองรับการใช้งานได้อย่างแข็งแรง ซึ่งเราผลิตเองทั้งหมด 100% กันชนท้ายพร้อมบันไดท้าย ผลิตจากสแตนเลสที่มีความหนาและแข็งแรง พร้อมชุดไฟท้ายและกรอบไฟท้าย ชุดกันข้างหรือที่เรียกว่า side guard นะครับทำมาจากสแตนเลสกล่อง มีความแข็งแรงทนทาน ติดตั้งตามยาวตามตัวถังตามมาตรฐานกฎหมาย พร้อมติดตั้งยางบังโคลนล้อ ซ้ายขวา สกรีนโลโก้ GOODTEMP พร้อมกันนี้เรายังติดตั้งชุดกล่องเก็บเครื่องมือไว้ให้กับลูกค้า เพื่อใช้ในการเก็บอุปกรณ์ต่างๆ ใต้ท้องรถได้อย่างปลอดภัย พร้อมติดตั้งม่านกันความเย็น มีทั้งแบบสไลด์และแบบถอด ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกได้ตามที่ลูกค้าต้องการ เมื่อเราเปิดประตูภายในตู้จะเห็นได้ว่าขณะนี้เรากำลังทำอุณหภูมิอยู่ที่ -20 องศา พื้นเป็นสแตนเลสปั๊มลอน หรือลูกค้าจะสั่งเป็นสแตนเลสปั๊มลายตีนไก่หรือแผ่นเรียบก็ได้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้า ส่วนผนังภายในตู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านซ้าย ด้านขวา รวมถึงตัวประตูจะเป็นสแตนเลสปั๊มร้อนทั้งหมด ส่วนตัวเพดานจะเป็นสแตนเลสแผ่นเรียบ พร้อมติดตั้งไฟส่องสว่างภายในตู้ ทั้งหมดนี้เป็นส่วนประกอบต่างๆ ที่สำคัญของตู้ห้องเย็น GOODTEMP
จากวิดีโอที่ท่านได้รับชมไปแล้ว หัวใจสำคัญของรถห้องเย็นก็คือระบบแอร์ รถคันนี้ถือว่าเป็น High Performance for Transportation อย่างแท้จริง เพราะลูกค้ามีความต้องการให้รักษาอุณหภูมิตลอดระยะเวลาการเดินทาง และยังต้องการระบบสำรองอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ระบบหลักและระบบสำรองเป็นยังไงนะครับ หลังจากได้รับโจทย์จากลูกค้ามาแล้ว เราก็ได้มีการคิดค้นนะครับในส่วนของตัวแอร์ที่เราเรียกว่าระบบแอร์ GOODTEMP 3 ระบบนะครับ โดยมีเป็นระบบหลักนะครับ ระบบหลักเนี่ยก็จะแบ่งเป็นระบบ Sub Engine เป็นระบบเครื่องยนต์แยกโดยอิสระนะครับ แล้วก็ระบบสำรองคือเป็นระบบที่ใช้ไฟฟ้านะครับ และยังมีระบบที่ใช้ในกรณีฉุกเฉิน เวลาที่เกิดแอร์ระบบหลักมีปัญหา ก็คือเป็นระบบ Direct Drive คือสามารถ ขับรถขับเคลื่อนโดยรถยนต์เครื่องยนต์ของตัวรถโดยตรงนะครับ หวังว่าในส่วนของที่ขนส่งต่างๆ ก็คงได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วทีนี้จะติดต่อทางไหนได้บ้างครับคุณเอกครับ
ก็เดี๋ยวเราจะมีลงตามเพจนะครับ ทั้งตัว Facebook YouTube หรือว่าสามารถติดต่อทาง Line Official ของเราได้จะขึ้นอยู่ด้านล่างทางหน้าจอของท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางGOODTEMPด้วยนะครับ
ครับ งั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ